บางคนก็ถามเข้ามา ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่มันข้องมันคาใจมีความสงสัยอยู่เฮาก็ต้องเคลียร์ให้เขา คือว่าทำความเข้าใจให้เขา ให้เขาเข้าใจมันเพื่อเกิดความสบายใจบางคนก็ถามแค่ว่า รับฝากเงินมาทำบุญ รับฝากของเป็นอาหารมาทำบุญฝากผ้า มาถวายทานนั่นนี่ เป็นการเข้าไปยุ่งกับกรรมของผู้อื่นอยู่บ่ บ่เป็น บ่ได้ไปเกี่ยวกันเลยกับว่าสิไปเอา บาปของเขามาใส่เจ้าของ <coughs> คำว่าบุญกิริยาวัตถุมันมีตั้ง10อย่าง อันนั้นละเอิ้นว่าโมทนาบุญกับผู้อื่นพร้อมคือมีความยินดีในเขาว่าเขาทำบุญเขาบ่มีเวลาเขาฝากของมากับเฮาเฮาก็ได้บุญในถ้ามัน 100% เฮาก็ได้ 10% นึง ในของเขานั่นเอง บ่ได้ผิดดอกบ่ได้แม่นว่าไปยุ่งกับกรรมของเขา อันนี้มันเป็นกุศลกรรมมันเป็นกรรมดี เป็น ส่วนที่สมควรที่สงเคราะห์และช่วยเหลือกัน บ่เป็นบาปบ่ได้เป็นยุ่งเจ้ากรรมนายเวรก็บ่ได้เกี่ยวว่ามันสิมากับผู้นี้ดีซะด้วยซ้ำ สิบอกผลดีอย่างเช่นว่า ถ้าเปรียบเทียบคือเฮาฝากของไปให้กัน ผู้หนึ่งอยู่กรุงเทพผู้หนึ่งอยู่อำนาจ สมมุติว่าหมู่สิมาบ้านฝากของไปให้แม่เฮาแน่จังซี่ ก็ฝากนั่นฝากนี่มาแม่นลูกบ่มาแต่ว่าก็ฝากของมาจังซี่ เขาเอาไปส่งฮอดเฮือนแล้วก็อันนี้ของลูกเจ้าฝากมาเด้อก็ดีใจด้วยซ้ำตัวเขาก็ขอบอกขอบใจตัว ขอบใจหลายๆเด้อลูกเอ้ยนั่นนั่นนี่ก็ว่าไปหั่นมันก็เป็นบุญโดยซ้ำไปก็ได้คำปลอบประโลมหรือเวลาได้กำลังใจ <coughs> นั่นแหละมันสิไปบาปมันทางใดบ่เป็นบาปบ่เป็นอกุศลกรรมบ่สามารถเข้าแทรกได้ จังว่าฝากหยัง รับฝากหยังของผู้อื่นมาทำบุญก็สร้างดีทั้งเบิด ก็คือไปรษณีย์นั่นแหละ ไปรษณีย์เขาบ่ได้บาปเด้เขาบ่ได้รู้จักได้ว่ามีอีหยังอยู่ในหั้น <laughs> เขาไปส่งถึงของไปส่งถึงเจ้าของแล้วจังซี่ เขาผู้เจ้าของก็ดีใจไปถึงเจ้าของแล้วต่างหากแต่นี่อันนั้นคือเรื่องของโลกเรื่องไปรษณีย์ส่งของแต่ว่าเรื่องของบุญนี่ สิยกตัวอย่าง เฮาฝากของ ไอ้ถูกรับฝากของมาทำบุญ บุญตัวนี้ เมื่อมาถึงมือพระไอ้ของนั้นมันมาถึงมือพระแล้ว พระรับแล้วทำ สัมโมทนียกถาแล้วจังซี่ เจ้ากรรมนายเวร หรือผู้เป็นญาติเป็นเปรตก็ตามเป็นเทวดาก็ตามเป็นญาติญาตินั่นแหละ ได้รับของฝากมาจากผู้นี้ ก็เลยผู้นี้เป็นเอาของผู้เป็นผู้เอาของมาส่งเฮาเนาะเนี่ย ก็ได้รับความปกป้องคุ้มครองไปด้วยเลย จังว่ามันบ่ได้เป็นบาปดอก แล้วก็อย่าคิดว่าอกุศลกรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรของผู้นั้นของผู้นี้สิไปเฮ็ดใส่ได้เฮ็ดใส่บ่ได้ ให้รับเอาโลด รับเอามากๆ พุ้นหังดี <laughs> เป็นฝากเงินก็ตาม ฝาก แม้กระทั่งว่าฝากดอกไม้มาบูชาพระ บ่ได้ว่าแต่ผ้า อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม เอาได้ทั้งนั้น <coughs> แล้วผู้ที่เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ของฝากมาน่ะ เขาก็ฮู้จักเฮาพร้อม บุคคลผู้นี้สมควรรักษาเนาะ ว่าจั่งใดว่ามันสิไปเป็นอันนั้น บ่แม่นว่าสิเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันเด้ บ่เกี่ยวกันเลยเด้อ ทำความเข้าใจซะ ฝากหยังก็ได้ รับเอาโลด มันดีตั๊ว มันเป็นการกระจายบุญ อีกอย่างหนึ่งเจ้าของก็เป็นผู้มีส่วนในความดีในตัวนั้นอีก 10 เปอร์เซ็นต์พร้อม ก็คือยกตัวอย่างน่ะ เขาฝากของมาให้แม่เขา ผู้แม่ก็อวยพรให้ก็ หรือว่าเขาได้รับแล้วนั่นน่ะ ของผู้ใดฝากมา ของลูกเจ้าหั่นแหละ โอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อลูกเอ้ย ก็เขาก็ว่าไปก็ ดีบ่ดีเบิ่งนั่น โอ้ มีอันนี้นำอันนั้นนี่ เอาขึ้น เอานั่นเอานี่ให้กัน เป็นการกระจายส่วนบุญ กระจายส่วนแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันไปอีก นั่นแหละ อย่าไปฟังความคนนะ อย่าไปฟังความคนที่เขาเว้าว่าไปยุ่งกับกรรมเขาจั่งซั่นจั่งซี้นะ บ่แม่น ฟังความพระพี้ บุญกิริยาวัตถุ อันนี้เอิ้นการขวนขวายในการทำบุญมื้อนี้ ขวนขวายไปโลด คือโฆสกะเทพบุตรนั่นแหละ หมาเด้นั่น บ่แม่นอันคนเด้ จักบ่ล่ะ โฆสกะนี่เป็นผู้โฆษณากระจายบุญ หมา แต่เฮาฟังดีๆ แล้ว เขาชื่อว่าโฆสกะ โฆสกะคือโฆษณา เป็นผู้กระจายบุญ โฆษณานั่นแหละ โฆสกะเทพบุตร ภาษาบาลีว่าจั่งซั้น ตั้งแต่หมา รู้จักว่า <laughs> เทวดาหมา <laughs> ได้เป็นเทวดาเพราะว่าเป็นหมา นี่ฟังดีๆ คนมันสิไปเป็นหมาบ่ หรือมันสิไปลงนรกบ่ คน แต่ว่าหมามันไปเป็นเทวดาเด้ <coughs> หมาตัวนั้น เว้าลัดเอา มีความผูกพันกับพระปัจเจก หมาของไอ้คนนั่นแหละ เวลาพระปัจเจกเพิ่นมาบิณฑบาต มันก็สิไป ภาษาเฮาว่าเห่าว่าหอน ไปบอกเฮือนนั่นเฮือนนี่ว่าพระมาแล้วเด้อ พระมาแล้วเด้อ เตรียมตัวใส่บาตรเด้อ ความหมายมันนั่นน่ะ ไปฮอดเฮือนหลังนั้นก็เห่าหอนขึ้นบอก ไปฮอดบ้านหลังนั้นหลังนั้นหลังนั้น คนก็เตรียมตัวไปตั๊ว มันสิเดินหน้าออกก่อนพระปัจเจกอีก เพราะว่ามันสิบอกคนเตรียมตัวใส่บาตรนั่น มันก็ได้ส่วนบุญมาตัวนั้นต่างหาก คือมันปลื้มใจแล้ว มันได้ทำความดี บัดเวลาพระปัจเจกเพิ่นไปแล้วก็นำส่งเพิ่นอีกต่างหาก ไปเฝ้าอยู่หั่นล่ะ แล้วก็กินเศษส่วนที่พระเพิ่นฉันแล้วนั่นพร้อม นั่นแหละเศษส่วนอันหนึ่งที่เป็นของวัตถุ ที่เป็นของวัตถุที่ว่าเพิ่นฉันอิ่มเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สละออก หมานั่นก็ได้กิน มันก็ได้กิน มันก็ปลื้มใจว่าได้กินส่วนบุญเนี่ย มันก็เป็นกำลังใจอันหนึ่ง จั่งว่า แต่ว่าเว้าลัดเอาว่านี่ว่า หลังจากนั้นมาเพิ่นสิเข้าไปจำพรรษาอยู่ภูเขาคันธมาศ เพิ่นก็เลยบอกโฆสกะนี่ บ่ได้อยู่นำเจ้าแล้วเด้อ ต่อไปนี้หลังจากนี้ 3 เดือนไปสิไปจำพรรษาอยู่ภูเขาคันธมาศ ให้เจ้ารักษาตัวเอง ซั่น มันเกิดความคิดฮอด คิดฮอด ตื่นอกตื่นใจ ตันตีบเข้า มันคิดฮอดนั่นแหละ มันก็จำภาพ พระเพิ่นก็ลอยขึ้นสู่อากาศ มันก็จำภาพพระไว้ล่ะ มันก็หอนก็หงายหลังทวนลงตายซ้ำ ไปอยู่ดาวดึงส์พุ้น นั่นแหละ อันนั้นเอิ้นว่าผู้นั้นได้เป็นเทวดาโดยความเป็นหมา หรือเอิ้นนามฉายาว่าโฆสกะเทพบุตร โฆษณานั่นแหละ เป็นผู้บอกป่าวประกาศ โฆษณานั่นน่ะ ว่าพระมาเด้อ เตรียมตัวใส่บาตรเด้อ ความหมายนั่น แต่ว่าคนเฮาสิไปเป็นหมามีอยู่บ่วะ น่าสิมีอยู่ได้ อยู่ในนี่ก็เลยเนาะ <laughs> อาจจะมีเด้ <laughs> นั่นแหละ จั่งว่า นี่คือบอกยกตัวอย่างหนึ่งในนิทานธรรมบท <coughs> เห็นบ่ ที่ว่าสิไปอยู่ สิได้รับไอ้กรรมหรือว่าจากเจ้ากรรมนายเวรจั่งซั้น บ่แม่นเด้อ บ่เกี่ยวกัน นี่มันเป็นเรื่องบุญ เป็นเรื่องบุญ บ่แม่นเรื่องบาป บ่แม่นฝากปืนไปเขายิงกันเว้ย มันคนละเรื่องกัน ฝากปืนไปเนี่ยเด้อ ไปยิงบักนั่นน่ะ มึงจะเฮ็ดปืนกูเสียเด้อ มันคนละเรื่องกันเด้ ฝากปืนบ่ ฝากยาบ้าบ่ เขาจับแน่ อันนี้ <laughs> มันเป็นเรื่องบุญ เอาออกคนละเรื่องแล้วกับเรื่องของโลก คลายความสงสัยออกซะ <coughs> นี่แหละ ของที่ฝากมันก็เป็นของที่เปิดเผย เงินจำนวนนี้ ผ้าจำนวนนี้ อาหารจำนวนนี้ ยารักษาโรคเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไป เพื่อหยังก็ว่าไปเนี่ย ผู้เขาฝากเขาก็ คนที่เขาฝากเนี่ย เขาก็อธิษฐานจิตในการอุทิศบุญให้พอแฮงก็แหละ เหลือแต่ว่าของสิมาตกใส่มือพระเท่านั้นเอง ตกใส่มือพระปึ๊บ ผลบุญนั่น ผลทานนั่น มันก็ไปหาญาติต่างๆของเขาเอง มันก็ไปหาเจ้ากรรมนายเวรเอง เจ้ากรรมนายเวรก็เลยกลายเป็นดีซ้ำ เอา กูได้ดีนำบักอันนี้ ตัวนี้ก็มี เห็นบ่ล่ะ บ่แม่นได้ว่ามาฆ่า โอ้ กูได้บุญนำบักอันนี้ กูสิฆ่ามึง บ่ มึงฝากของมาจากบักนี้ บ่แม่นแบบนั้น นั่นแหละ จะไปฟังความคน ฟังความพระพี้ คนมันบ่ได้มีตาเห็นทางในเด้ และให้คลายความสงสัยตัวนี้ เป็นธรรมดา คนที่บ่ค่อยได้ยินได้ฟังเพิ่นเทศน์ ไอ้พระป่าพระดงพระปฏิบัติเทศน์ <coughs> บ่มีจักหม่องดอกที่พระเพิ่นปฏิบัติแล้วเพิ่นสิไปเทศน์ว่า จะไปเฮ็ดเด้ เจ้ากรรมนายเวรเขาสิมาเล่นงานเจ้าเด้เนี่ย บ่มี มีแต่มันสิรักษาซ้ำ คือคนเฮานั่นแหละ คนเฮาก็คือกัน ผู้นั้นผู้นี้ฝากของมาให้ ดูเขาดูเขาก็ มันก็จื่อหน้าจำหน้ากันได้ เกิดไปไปตกทุกข์ได้ยากอยู่หม่องหั้นหม่องนี้ มันฮู้จักกันแล้ว เอ้า ผู้นั้นตัวนั้นแหม ผู้นี้ตัวนี้แหม มันก็เข้ารักษากันตั๊ว แม้เทวดาก็คือกัน เวลาเฮาทำบุญที่ใดก็ตาม อุทิศบุญออกกว้างๆโลด ขอบุญนี้จงถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลายนี่โลด ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณโลด ผู้ได้ก็ได้ ผู้บ่ได้ก็เรื่องของไผของมันอันนั้นน่ะ บ่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ บ่ต้องไปข้องคาหรือสงสัยผู้นั้นสิได้ทั้งเบิดหรือบ่ได้ทั้งเบิดน่ะ มันบ่ได้ทั้งเบิดดอก มันก็ขึ้นอยู่กับอกุศลกรรมของไผของมัน ให้อุทิศไปโลดกว้างๆ หว่านออกไปเลย ได้ดูเข้าดูเข้า มันก็จื่อเฮาได้เองล่ะนะ คือคนเฮาซอยเหลือกันนี่แหละ ไปบ้านนี้ก็แจกของ ไปบ้านนั่นก็แจกของ ไปจังหวัดนั่นก็แจกไปทั่วละ ผู้ได้มั่ง ผู้บ่ได้มั่งก็แล้วแต่ แล้วก็ชื่อเสียงก็สิค่อยได้ยินได้ฟังขึ้น หน้าตาเขาก็จื่อได้แนวนั้นแนวนี้ แล้วก็คือว่าเกิดความตกทุกข์ได้ยากลำบาก ถูกรังแกหม่องหั้นหม่องนี้จังซี้ เอ้า ผู้นั้นตัวนี้แหม เขาก็นำเข้าไปถามไถ่หาเหตุ มันก็เลยเป็นการรักษาไปในโตนั่นแหละ คือเรื่องเทวดารักษาคนประจำตัวคนมีบ่ บ่มี มันบ่ได้มานั่งเฝ้า ที่เขาพากันเถียงกันอยู่นั่นน่ะ มันอยู่ไผอยู่มัน แต่ว่าถ้ามันเกิดเรื่องเดือดร้อนขึ้นมานั่นน่ะ คนมีบุญอีหลีนั่นน่ะ ฮ้อนฮอดพระอินทร์ ฮ้อนฮอดพระพรหมพู้น มันบ่แม่นแค่นี้ พระพรหมเพิ่นก็อยู่บ่ได้คือกัน โอ้ มาเกิดอีหยัง อาสนะคือฮ้อนฮนแท้ เพิ่นก็เล็งตาทิพย์เพิ่นล่ะลงมาเบิ่ง ก็ยกตัวอย่างตั้งหลายเรื่องมาโลด <coughs> เรื่องเด่นๆ อยู่ก็คือ มหาชนกเรือแตกตกน้ำ มหาชนกตกน้ำ ลอยน้ำอยู่นั่นแหละ บุญอันเกิดจากการเพิ่นสั่งสมมานานแล้วแหละ บ่แม่นว่าแต่หาก็เป็นเดี๋ยวนี้ เพิ่นสั่งสมของเพิ่นมาไว้มากมายมหาศาลพอแฮงแล้ว แต่ว่าในมื้อนั้นเพิ่นตั้งจิตเจตนาในการสิสมาทานศีลแปด ในขณะที่เพิ่นลอยคออยู่กลางทะเลนั่นน่ะ เพิ่นก็แหงนหน้าขึ้นเบิ่งดวงจันทร์อีเกิ้ง โอ้ มื้อนี้สงสัยสิเป็น 15 ค่ำเว้ย จำอันว่าเฮาจะต้องสมาทานศีลแปด บ้วนปากออกสีแข้ว ทั้งๆ ที่บ่ได้กินหยังละ มาหลายหลายมื้อแล้วล่ะ นะ แล้วก็ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลแปดเนี่ย นั่นแหละ พอสมาทานศีลแปดอันนี้แล้วเรียบร้อย เพิ่นก็ฟุบหลับไป พระอินทร์ฮ้อนติ คนมีบุญ บ่หาแต่ไปเอิ้นเขามาดอก เขามาเอาเอง คนผู้นี้สิเป็นบุคคลที่ซ่อยเหลือโลกในอีกต่อไปจั่งซี้ คนผู้นี้ทำเพื่อสาธารณประโยชน์นะ ยิ่งรักษากว่านั้นอีก คนผู้นี้ทำเพื่อพุทธศาสนา หมายถึงว่าจะเอาคำสั่งสอนของพระเจ้ากระจายออกไปจั่งซี้ คือเพิ่นซ่อยนั่น พระมหาชนกก็เป็นพระโพธิสัตว์ คนอยู่ในร่วมวงกลุ่มของพระโพธิสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้นก็ได้รับการรักษาอารักขาทั้งนั้นแหละ บ่มานั่งเฝ้าดอก แต่เฮาเป็นคนแท้ๆ เฮายังบ่ไปนั่งเฝ้าไผเด้ล่ะ แต่เฮาไปเห็นประสบเหตุว่า เอ้า แม่นผู้ใดนอนี่ แม่นเฮาบ่ฮู้จักซื่อๆ เฮาก็ยังไปซ่อยเนาะ ไปแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ บ่ให้เขาตีเขาฆ่ากันหนึ่งก็ทำได้ก็เฮ็ดไป อันใดตกทุกข์ได้ยาก บ่มีอยู่บ่มีกินจั่งซี้ เฮาก็ให้ไป บ่มีเสื้อผ้าใส่เฮาก็ให้ไป บ่มีค่ารถเฮาก็ให้ไป ซึ่งเป็นสิ่งที่เฮาเฮ็ดมาประจำอยู่แล้วนี่ นี่เว้าเรื่องของเจ้าของแล้วนี่ เว้าเรื่องของผู้อื่นเป็นนิทาน มันเป็นเรื่องเล่ามาจากความจริงของเขาเจ้า นั่นแหละ <coughs> เทวดาเพิ่นบ่ได้มานั่งเฝ้า พวกบ่เคยเห็นก็เว้าไปตามความมืดความบอดนั่นแหละ คือบอกคนตาบอดว่านี่สีเขียวเด้อนะ มันสิไปจินตนาการว่าจั่งใด เฮ้ย บ่มีดอก บ่แม่นดอก นั่นคือคนตาบอด คือตาบอดคลำหางช้าง มันก็เคยจับไม้กวาด มันก็ว่าหางช้างคือไม้กวาดน่ะ ผู้เขาตาดีเขาก็ว่าคือหยัง เขาก็รู้จักอยู่ในหั่นแหละ บอกว่าสีดำมันเป็นจั่งใด คนตาบอดบ่ได้รู้จักเด้ จินตนาการเอา สีดำเป็นจั่งใดบ่รู้ นี่แหละ มันต่างกันหลาย ก็ยังว่าอยู่ ฉะนั้น ในความที่ทุกคนที่ว่ามาทำบุญทำทานหยังก็แล้วแต่ ให้เลือกวัดที่เพิ่นปฏิบัติ ให้เลือกหม่องที่เพิ่นสอนกรรมฐานนะ ขึ้นอยู่กับโตเฮาเองเด้ ไปได้รับข้อมูลผิดๆ มาแนวนั้นแนวนี้ ก็เลยสั่งสมเข้ามากลายเป็นความถูกของพวกนั้น วัดใดบ่ได้สอนเรื่องมรรคผลนิพพาน บ่ต้องไปแม่มันละ เว้าแม่งตรงๆ นี่โลด เข้าใจว่าล่ะ ก็สิไปเฮ็ดหยัง บ่ได้สืบศาสนาซะด้วยซ้ำไป ทำลายอีกต่างหากส่วนหนึ่ง หม่องใดที่เพิ่นสอนพระกรรมฐาน เริ่มตั้งแต่ฌาน 1 2 3 4 ขึ้นไปฮอดสมาบัติ 8 แล้วก็เริ่มไปทางศีลและอธิศีลจนถึงอธิปัญญาไปพุ้น จนฮอดถึงการปล่อยวาง ไปหม่องจั่งซั้น เฮาสิได้ความรู้ เฮาสิหาวิธีทางออกให้เจ้าของได้ บ่แม่นได้ไปหาหม่องอันนั้นศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานเอาความนั้นเด้อ ความนี้เด้อ บ่มีทาง เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่มี ว่าสิมาเสกอันนั้นเสกอันนี้ผู้ใดได้ ที่ว่ามีเทวดาซอยกับเจ้าของได้เป็นผู้ทำความดีเอาเอง บุญเจ้าของเองเด้ ที่เฮาอุทิศไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ เทวดามันมารักษาจั่งใด ก็มารักษาเพราะว่าเฮาอุทิศบุญกระจายบุญ ให้ส่วนบุญ มักเป็นคนที่ช่วยเหลือบุคคลผู้นั้นผู้นี้ เบิดทุกอย่างทั้งหมานั่นแหละทั้งสัตว์ต่างๆทั้งสัตว์ทั้งคนทั้งเบิดทุกอย่างเลยนั่นแหละเอิ้นว่าบุญจังสิรักษากับเทวดาจังสิคุ้มครอง คุ้มครองบ่แม่นไปเอิ้นเขามาเด้ ถือว่าเป็นคนเลวๆจังซี่กูบ่ไปคือกันเด้เนาะ บ่ไปเด้คนผู้นั้นโอ้ยมันไปฆ่าเขามา จังซั่นจังซี่โอ้ยบ่ไปแล้วแต่คนก็ยังบ่ไปเนาะ ก็จังซั่นแหละมันก็เปรียบเทียบเอาเอง อย่างว่าบอกโลด <coughs> หม่องใดที่เพิ่น ปฏิบัติ กรรมฐานหม่องหั้นแหละเป็นหม่องสืบศาสนาได้ นอกนั้นก็มีหยังดะคือชาวบ้านนั่นแหละ ฮอดยามมันวันที่15 16มาก็ซื้อเลขนำกัน เนาะยายทิศ เก็งเลขนำกัน เป็นได้ไม่ออกฝันดีว่ามื้อนี้เพิ่นน่ะเบิ่งดูหั่นโตมึงเองมึงก็บ่ฝันเอาเองที่บักห่ามึงเนาะ แล้วก็พากัน เหมารถเหมาเรือเสียค่าน้ำมูกน้ำมันไปหาขูดเอานำต้นไม้ต้นไหลได้บัดนี้ นะว่า ทำท่าจมพึมๆพำๆสั่นงึกๆงักๆเข้า นั่นแหละพวกผีจักว่า พวกผีพวกเปรตมันหิวมันบ่มือมึงพ่อเด้ทำซาสั่นก็เป่าสักเคสักเคกามีจรูเปสั่นเทวดาเขาปิดหูไว้บ่แห้งแล้วเขาบ่มาหามึงดอกด้วยความโลภจักกะละ คือเขาโลภปานนั้นแล้วไผสิมานั่นได้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้จากบุญของเจ้าของเองนั่นแหละ เนี่ยการเทวดารักษาบุญรักษาเทวดาคุ้มครองจังซี่ ถ้าให้พระรักษานะพวกเจ้าต้องรักษาพระเข้าใจว่าล่ะ คุณพระรักษาเด้อนี่อย่าบ่แม่นคิดเอาเด้ คือกินเหล้าเมายาอยู่บ้านจังซี่ให้พระรักษาบ่มีทางเจ้าต้องรักษาพระเอาเองต่างหาก พระพุทโธอยู่ในใจนั่นแหละรักษาไว้อยู่ในใจนั่นแหละ พุทโธไปเรื่อยพุทโธไปเรื่อยอยู่ในหันเองบ่หาตะแขวน บ่หาตั้งแต่แขวนอัน พุทธรูป สังฆรูปหยังก็แล้วแต่ให้เฮานึกเอาอยู่ในใจเดี๋ยวเฮาสิได้ เอิ้นว่าธรรมกายของพุทธเจ้าเองดอกนากายแห่งธรรมสิปรากฏให้เฮาเอง นี่พูดถึงผู้ภาวนาประจำเขาเจ้าฮู้อยู่แล้วล่ะแนวจังซี่ฮู้อยู่ ภาวนาไปภาวนาไปสร้างองค์พระขึ้นมาในใจของเจ้าของเองนั่นแหละ เดี๋ยวสิเกิดเป็นธรรมกายเข้ามาในหันเองบ่แม่นวัดธรรมกายเด้มันอยู่ในใจของไผของมันอันนั้นเป็นชื่อวัดเพิ่น วัดอีพ่อใหญ่หลวงปู่สดอันนั้น ต่างหากนั่นแหละว่าให้ทุกคนถ้าอยากให้พระรักษาเจ้าของต้องภาวนาเอาเอง ภาวนาไปภาวนาเอง พระมันก็อยู่ในเจ้าของเองเจ้าของเองก็สิเป็นพระเองนั่นล่ะนะ <coughs> จังว่าบอก แต่ละคนแต่ละคนนี่เข้าใจซะ การ คือเฮาฝากของไปนี่ได้บุญบ่อีกละบัดนี้ อันนั้นนี่เป็นปัญหาของผู้อันรับฝากของ ย้านเจ้ากรรมนายเวรมาฆ่า บ่มา <laughs> บ่เกี่ยวกัน ได้บุญอีกต่างหาก ได้รักษาอีกต่างหาก ได้รู้จักคนมากขึ้นอีกต่างหาก ได้รับความปกป้องคุ้มครองมากขึ้นอีกต่างหาก บัดนี้ฝากคนอื่นไปทำบุญได้บุญบ่ ได้ เจ้าของเป็นผู้สละออกแล้วเนี่ย สมมุติว่าเฮาบ่มีเวลาไป ฝากผู้นั้นผู้นี้ด้วยความจำเป็น อุทิศไว้แล้วนี่ ขอบุญนี้จงถึงแด่มารดาบิดาตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ก็อุทิศไว้แล้ว ก็ฝากผู้นี้ไป ผู้นั้นก็ได้ส่วนอีกส่วนหนึ่ง หมายถึงผู้ถูกฝาก ผู้ฝากนี่ก็ได้อีกส่วนหนึ่งคือกัน เขาก็ถามอยู่ตัวนี่ของไผแน่ ของลูกเจ้าเด้อ ของหลานเจ้าเด้อ ของคนฮู้จักเด้อ คนฮู้จักกันฝากจังซี่ โอ้ มันยังคิดฮอดกูอยู่เนาะ แน่ นี่คือคน สิไปว่าหยังกับอย่างอื่นๆ อีก เขาหังมีความซื่อสัตย์ยิ่งกว่านั้นอีก ยิ่งกว่าคนอีก หมายถึงว่า เนี่ย เขาอุทิศบุญไว้แล้ว ขอบุญนี้จงถึงแด่นี่ บิดามารดาของข้าพเจ้า ญาติทั้งหมด หรือสรรพสัตว์ทั้งหลายมีที่สุดไม่มีประมาณ นั่น นี่คือผู้ฝาก สำหรับผู้ฝาก พอไปตกมือผู้เพิ่นรับแล้ว บุญมันก็กระจายออกไปเอง นั่นแหละ จั่งซั้น พากันคิดให้มัน ให้ฟังผู้เพิ่นสอนกรรมฐานซะ ฟังเอาตัวนั้นแหละ บ่อึดดอกซุมื้อนี้ว่าบ่ไปวัดก็ได้ฟังเยอะแยะอยู่แล้ว มันมีอยู่ในโลกแคบๆ นะ โลกฝ่ามือครับ โลกนี่อยู่ในฝ่ามือพอแฮงแล้ว ถ้าผู้ใดเข้าใจ แม่นบ่ตั้ม โลกอยู่ในฝ่ามือคือหยังมึงว่า โทรศัพท์นั่นแหละ แล้วหูทิพย์ตาทิพย์ก็อยู่ในหั้นเบิดแล้ว นั่นแหละ เบิ่งเอา เบิ่งแล้วก็พิจารณาวางให้มันเป็นเด้ ของทุกอย่างบ่มีโทษบ่มีคุณ เจ้าของต่างหากได้เป็นผู้ใช้ มันเป็นโทษเป็นคุณ คือกันนั่นแหละ หยังก็ดี <coughs> เอา พอ
สาธุ